คงไม่มีแล้วครับ
ครับ
คือ
เอาไงกันดีฮะ
คือจริงๆหลายๆท่านที่พูดมาเนี่ยก็เป็นการแก้ในในเชิงทางด้านจิตวิทยาแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อกี้ที่พูดไปเมื่อวันเมื่อวานที่เราพูดถึงว่าสาเหตุมันน่าจะมาจากเรื่องอื่นด้วยเช่นเรื่องของความเจ็บป่วยอันนั้นก็ อาจจะต้องกลับไปแก้ตรงตรงต้นเหตุด้วยนะครับ อันนึงที่ไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของสารเสพติดนะครับซึ่งก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็มันก็ต้องคือลงรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้แต่ว่าคิดว่าสิ่งสำคัญหลักๆนะครับตอนนี้คิดว่าถ้าปัญหาของเด็กเนี่ย ก็คงจะเรื่องของครอบครัวอันนี้สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหมอจะพูดเสมอว่าต้องโยงกลับมาที่ครอบครัวเสมอ แล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องครอบครัวเนี่ย คล้ายๆว่าเคยเจอว่ามีหน่วยงานแม้กระทั่งกรมสุขภาพจิตเองก็จะมีคุณหมอบางท่านพยายามทำเรื่องของครอบครัวเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นงานที่ละเอียดแล้วใช้เวลาเยอะนะครับสังเกตว่าบ้านเราเนี่ยชอบอะไรที่เป็นทางลัดเพราะฉะนั้นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามแล้วได้ได้เกิดมรรคผลในระยะยาวเนี่ยเราก็ยังไม่ทำ ดังนั้นครอบครัวยังเป็นถือว่าเป็นสถาบันที่ยังมีความสำคัญมากแล้วก็สถาบันของโรงเรียนเนี่ยก็มีความสำคัญเพราะตอนนี้มันจะเกิดเหตุว่าครูก็โยนภาระให้พ่อแม่พ่อแม่ก็โยนภาระให้กับครูซึ่งจริงทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าเห็นใจทั้งหมดเลยนะครับคือโทษกันไปโทษกันมาก็ไม่มีประโยชน์เคยมีโอกาสเข้าไปดูแลในไปไปทำรายการทีวีในโรงเรียนแล้วมีโอกาสคุยคุยกับคุณครูนี่นะครับเขาก็พูดเลยว่า เขาอยากได้นักจิตวิทยาในโรงเรียนนะคุณครูแนะแนวไม่พอนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งนักจิตวิทยาในโรงเรียนไม่มีนะครับ แต่ว่าเท่าที่เคยได้ข้อมูลมาเนี่ยเคยมีนักเรียนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมาจากต่างประเทศเขาจะมีทั้งนักจิตวิทยาและจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นคอยดูแลแค่เด็กตื่นสายแค่วันเดียวนี่นะครับ เขาบุกมาถึงหอพักเลยแล้วก็ให้นักจิตวิทยาประเมินแล้วก็เอาไปอยู่ที่บ้านที่เป็นบ้านฉุกเฉินหรือว่าเป็นเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลของเด็กเนี่ยแล้วมีจิตแพทย์ประเมินปุ๊บถ้าเจอปัญหาสุขภาพจิตส่งกลับประเทศทันทีนะครับนี่นี่คือสิ่งที่เขาทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย การคัดกรองกลุ่มเสี่ยงต่างๆในโรงเรียนเนี่ยมันก็จะ ละเอียดขึ้นแล้วก็มันจะไม่ค่อยเกิดปัญหาตามมาเมื่อกี้หลายๆท่านบอกว่าอยากจะให้ช่วยกันแก้ปัญหาตรงนั้นที่โรงเรียนด้วยซึ่งบางทีเราไม่มีบุคลากรที่จะเข้าไปคัดกรองตรงนี้เพราะฉะนั้นมันกรองไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันที่มันสะสมมานานๆเนี่ยพอถึงเวลามันก็ระเบิดออกมาสักทีหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราก็มานั่งแก้กันตรงปลายเหตุจริงๆแล้วต้นเหตุจริงๆเนี่ยสองสถาบันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ
ท่านอธิบดี